นะครับก็สวัสดีผู้โชคดีอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นผู้ช่วยด้วยนะครับ ผู้ช่วยวานนะครับ ประจำบ้านขยองวัจกรเคยเป็นแอดมินด้วยนะครับท่านใดอาจจะจำเสียงได้นะครับ คนนี้ เป็นแอดมินของนั่นแหละครับ จำไม่ได้หลายช่องนะครับ
หลายช่องค่ะ
จำเสียงได้นะครับคนนี้นะครับ คือผู้ช่วยวานนะครับ ก็โชคดีเป็นยังไงบ้างที่มาที่ไปของโชคดีในงวดที่ผ่านมา
อ๋อ ก็วันบวงสรวงค่ะ วันบวงสรวงก็ขึ้นมาบวงสรวง แล้วก็เห็นเลขที่กล้วยค่ะ เห็นเลขที่กล้วยเป็นเลขสองชัดมากค่ะ แล้วก็เห็นเลขเจ็ดลางๆ เห็นเลขเจ็ดกับเลขสองลางๆ เดี๋ยวจะให้ดู
มีหลัก
แต่ยังไม่ลบออกนะ
มีหลักฐานด้วย
มีหลักฐานค่ะ เลขเจ็ดจะลางๆ แต่ว่าเลขสองนี่คือชัดมาก เลยได้จะเลขจากกล้วยค่ะ
อืมได้จากด้วยตัวนี้
ทิศพันธ์ก็ได้ยินอยู่ว่าเลขกล้วยเจ็ดสองเจ็ดสองแต่ทิศพันธ์ก็ลืม
ก็ได้เอาลงอยู่ได้เอาลงอยู่
มัน ไม่ได้ลงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะวันนั้น กล้วยเจ็ดสอง
ค่ะเนี่ยเลขเจ็ดลางๆตรงนี้แล้วตรงนี้เลขสอง
อืม อ๋อ
แต่เลขสองชัดมากเลยเนาะ
ค่ะ
เลขสองชัดจริงๆแล้วเนี่ยอืมขยายหน่อย อืมเจ็ดสองสองชัดโอ้ชัดกล้วยก็เจ็ดอยู่แล้วเนาะ โอ
เจ็ดก็เจ็ด
้เจ็ดเจ็ดอ๋อ
เจ็ดก็เจ็ดค่ะแล้วก็เลขเจ็ดตรงนี้ลาง
เจ็ดก็เจ็ดสอง
ลาง
ๆแล้วก็เลขสอง
ก็คือสองสองเจ็ดเจ็ดสอง
ๆอ๋อเต็มเต็มก็ว่าได้เยอะกว่าเพื่อนด้วยนะเนี่ย
<laughs> ได้สี่ร้อยห้าสิบบาท
อ๋อนะครับอ๋อ
ได้สี่ร้อยห้า
ก็ได้เยอะได้เยอะ
ใช่
วันนี้ก็เอาหมูมาถวายเหมือนกัน
ค่ะเนี่ย
อืมเอาหมูมาถวายมาแต่ได้บนบานไว้ไหม
ไม่ได้บนเลยค่ะ ก็คือ มาบวงสรวงแล้วก็สะดุดตามองไปที่เลขเอ่อที่กล้วยอะค่ะ ที่เขาเอามาเซ่นไหว้แล้วก็สะดุดตากับ อ่าเลขที่ขึ้นอยู่ที่กล้วยเนาะแล้วก็หยิบกล้วยไปเลยก็ไปให้หลายๆคนดู <laughs> ใช่ค่ะก็
ใช่วันนั้นอ่ะตอนที่บวงสรวงอ่ะ
อืม
ก็ใช่ค่ะ ก็บอกว่าเจ็ดสองก็บอกไปหลายคนแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ไปหลายใบเลย ถ้าเกิดว่าออกเลขล่าง น่าจะได้เยอะเพราะว่าลอตเตอรี่วันนั้นซื้อไปยี่สิบสองใบ
ยี่สิบสองใบเลยเจ็ดสองอย่างเดียว
ค่ะ
เจ็ดสอง
เจ็ดสองสองเจ็ดค่ะ
อืม
ยี่สิบสองใบ
เจ็ดสองสองเจ็ด
ค่ะแต่ว่าพอดีออกเลขบนเนาะก็เลย
ไม่ได้
ไม่ได้ได้ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ก็พอดี มีผู้โชคดีบางท่านเขาก็บอกว่า อ่าท่านอยาก กินหมูเป็นตัวก็เลยวันนี้ก็ได้ซื้อหมูมาถวายให้ท่านตัวหนึ่งค่ะ แล้วก็ผู้โชคดีท่านอื่นก็คนละตัวก็เป็นสามตัวทั้งหมดวันนี้
เป็นสามตัวนะ
ค่ะ
ก็ถือว่าดวงดีโชคดีแล้วก็ส่วนมากท่านจะให้ผู้ที่มา วันนั้นก็ร่วม ทำกิจกรรมหลายๆอย่างเนาะช่วย
ค่ะ
ไม่ว่าจะตกแต่งนู่นนี่นั่นเนาะเห็นทั้งวันเลยไม่ได้หยุดได้หย่อนเลย
ค่ะ <laughs> จ้ะ
ปูอาจจะให้ หลับฝันดีไหมงวดที่ผ่านมาก่อนถูกเลข มีฝันอะไรไหม
จำไม่ค่อยได้ความฝัน
อ๋อความฝันจำไม่ได้
จ้ะจำไม่ค่อยได้
อืม
จ้ะแต่เห็นเลขกับกล้วยก็ชอบเลยค่ะเพราะว่าชัดมาก
ชอบละ ก็เลยไม่ได้เอาความฝัน
ค่ะ
แต่ตอนนี้ฝันบ้างยัง
ยังค่ะ
อืมงวดก่อนเห็นว่าฝันว่าครูอยากกินหมูเป็นๆใช่ไหม
ไม่เห็นพี่คนหนึ่งเขาฝัน
อ๋อเขาฝันใช่ไหม
บอกฝันว่า อ่าอยาก อ่ากินหมูเป็นตัวค่ะก็เขาก็เลยบอกว่า ใครโชคดีก็ช่วยกันคนละตัวคนละตัวมาวันนี้ก็เลยได้มีส่วนร่วมเอามาเส้นตัวหนึ่งค่ะ
อืม ค่ะ
ครับเนี่ยครับมาตาม คำสัญญาที่ท่านต้องการเนาะที่ท่านก็มาบนบาน
คือ ฝันใช่จริงๆนะ ตอนที่บวงสรวงนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ จ้ะ
เห็นนะคะอันนี้คือไม่ได้ฝันเนาะเห็น
ไม่ได้ฝันเห็นเลขกับกล้วยที่ให้ดูค่ะ
เห็นจริงๆนะคะท่านผู้ชม ก็เห็นตอนเห็นก็คือว่า เห็นตัวเลขสองชัดมากเลยเนาะ
เลขสองชัด
เป็นพูดอยู่ตอนนั้นนะคะ
ค่ะ
ตอนที่อ่าเป็นไหว้เนาะ
จ้ะ
บวงสรวงนะคะ ก็ก็เลยเก็บเอามาเนาะ
ค่ะก็เอาเอากลับบ้านด้วยวันนั้นแล้วก็ให้หลายๆคนดูจ้ะ
เก็บเอามาไว้
ออกกลับบ้านด้วย
เอากลับบ้านค่ะกล้วย
อ๋อ
ยังอยู่ไหมคะเนี่ย
ทานแล้วค่ะหลังจากที่หวยออกก็
อ๋อสุกเลยเนาะ
จะ ลูก
อ๋อ เลขออกแล้ว
ลูกเดียวค่ะวันนั้นจ้ะลูกเดียวออกกลับบ้านไปด้วย
อื ม แสดงวันนั้นฝนตกด้วยนะก็เลยในตัวเลขอาจจะเคลื่อนบ้างเพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายทำบางทีเนาะ
ค่ะ
หลังจากทำพิธีเสร็จแล้วฝนก็ตกฟ้าก็ร้องด้วยตรงนี้
แต่ก็ลงใน Facebook อยู่ค่ะหลายๆท่านที่เป็นเพื่อนทาง
ใน
Facebook ก็โชคดี
ในช่องมณีก็ได้เอาลงอยู่
อืม
อ๋อค่ะ
ค่ะเอาลง
ใน Facebook ก็ชื่อ Facebook อะไรนะ
เอาลง อ๋อช่องมัน
สังวานมีบุญค่ะ
อ่าสังวานมีบุญนะครับเคยเป็นแอดมินให้ จำไม่ได้แล้วเยอะ
เยอะหลายช่อง
หลาย จะจำเสียงคนนี้ได้นะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ถ่ายแล้วไม่ค่อยมีเวลา
<laughs> ค่ะก็ทำหลายๆอย่างก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายแล้วค่ะตอนนี้
ไม่ค่อยได้ถ่าย
แล้วจุดธูปเสียงทายได้ตัวไหนบ้างคะ
เป็น
ได้หนึ่งหกสี่หรือไม่ก็เจ็ดหกสี่ค่ะ
หนึ่งหกสี่อ่ะเขียนให้หน่อยหนึ่งหกสี่จ้ะอ่า
หนึ่งหกสี่และเจ็ดหกสี่นะคะ
อ่าธูปเสียงทาย ครับ
จุดขอปู่นะคะในวันนี้นะคะ
จุดขอปูในธูปเสียงทายงาน พิธี ไหว้เส้นไหว้นะครับเส้นไหว้ปู่เส้นไหว้เจ้าที่ด้วยนะครับ หัวหมูสามเอ้ยสามตัวไม่ใช่หัวหมูหมูสามตัว
สองตัว
หมูสามตัวฝันให้แล้วสามตัวหนึ่งหกสี่แล้วไม่ก็เจ็ดหกสี่
หมูสามตัว แล้วในรอยพุทธบาทเห็นไหมครับวันนี้
ยังค่ะไม่เห็น
ยังไม่เห็นบ่อ๋อเดี๋ยวเราไปส่องดูก็เห็น
หนึ่งหกสี่เจ็ดหกสี่เนาะ
ค่ะเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดคล้ายๆกันเจ็ด
ตัวเดียวกัน
แล้วทำไมคล้ายๆกันเนาะ คล้ายๆกับอ่า
ผู้โชคดีสามท่านน่ะ
เลขคล้ายๆกัน
เลขเจ็ดเหมือนกันเลย
เลขเจ็ดมาหมดเลยตัวนี้
มาหมดเลย
อ๋อค่ะ
เจ็ดกับสี่มาเหมือนกันเลย
นะคะก็ดูนะหนึ่งหกสี่เจ็ดหกสี่
หนึ่งหกสี่เจ็ดหกสี่เนาะ
จุดตอน ถวายเสร็จใช่ไหมคะ
จ้ะ
ตอนเส้นไหว้เสร็จ
จุดช่วงที่เส้นอยู่ค่ะก็เลยจุด
อ๋อ
อ่าผู้ช่วยหวานมีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ที่ชมอยู่แฟนๆก็จะติดเสียงอยู่มีอะไรจะฝากไหมจำได้
จำได้จำได้
อ๋อก็ คิดถึงทุกท่านนะคะที่เคยรับชมรับฟังเคยติดตามค่ะก็ยังคิดถึง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่มีโอกาสยังไม่สะดวกนะคะที่จะลงคลิปนะคะก็ ยังไงก็ยังคิดถึงทุกท่านเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะขอให้โชคดีอีกนะคะ
แอดมินหวานนะครับ
ขอให้โชคดีมันๆอีกนะคะ
โชคดีมันๆนะครับเดี๋ยววัน
ความฝันหรือจากอะไรก็ช่างนะคะขอให้ได้อีกนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุสาธุนะครับนี่คือในหนึ่งผู้โชคดีนะครับนะก็คือ ผู้ช่วยวานนะครับโชคดีงวดที่ผ่านมานะครับได้เอาหมูมาเป็นตัวหนึ่งตัวนะครับร่วมกับผู้ใหญ่ก็หนึ่งตัว พี่สัวก็หนึ่งตัวนะครับเป็นสามตัวนะครับคุณผู้ชม
ได้ไหม
แต่เลขที่เขียนให้เมื่อทูบเสียงทายเมื่อกี้นี้นะครับก็เลขบางทีก็เห็นหนึ่งหกสี่กับเจ็ดหกสี่หนึ่งหกสี่กับเจ็ดหกสี่โอ้เลขนะครับ
เคยเป็น
นะครับเลขก็เหมือนกันคล้ายกันนะครับคุณผู้ชมคล้ายกัน
ด้วยนะคะ
นะครับเดี๋ยวเราจะไปส่องดูอีกที่หนึ่งว่าจะเหมือนกันไหมนะครับ ตัวเลขตัวเลขนะครับตัวเลขนะครับ
หนึ่ง เหรอขึ้นไปเลขเก้าเหรอคะ
ครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรามาดูธูปเสียงทายของวันนี้นะครับวัน ดีนะครับวัน อ่าเป็นพิธีการเซ่นไหว้ปู่นะครับหมูสามตัวนะครับผู้โชคดีแล้วก็มาไหว้หมูสามตัวแล้วก็จุดธูปเสียงทายขอเลขปู่นะครับตัวเลขก็ได้มาแล้วนะครับ นี่ครับ หนึ่งหกสี่นะครับ โอ้หนึ่งหกสี่เลขสวยหนึ่งหกสี่เด้อนะครับคุณผู้ชม หนึ่งหกสี่นะครับ เลขธูปเสียงทายหนึ่งหกสี่ อ่ะดู อืม บางทีอาจจะเห็นไม่เหมือนกันเนาะเนี่ย หนึ่งหกสี่เลยเนาะ
จ้าหนึ่งหกสี่
อ๋อเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันอีกแล้วเนาะหนึ่งเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันครับคุณผู้ชมหนึ่งหกเจ็ดหกก็ได้เจ็ดหกสี่ก็ได้เอา เจ็ดหกสี่ก็ได้นะครับงวดก่อนได้จุดธูปเสียงทายอะไรนะ ห้าหนึ่งสองนะครับหนึ่งก็เป็นเจ็ดตัวเดียวกันก็ถือว่าถูกเลยแหละครับคุณผู้ชมนะครับจุดธูปเสียงทายดูคลิปได้นะครับจุดธูปเสียงทายห้าหนึ่งสอง หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันก็เหมือนกับได้ห้าเจ็ดสองนะครับ ห้าเจ็ดสองนะครับงวดที่ผ่านมานะครับงวดนี้ก็ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามารอตามเลขของผู้ใหญ่ด้วยนะครับก่อนหวยออกเราจะมาดูอีกรอบหนึ่งว่า จะได้ตัวไหนนะครับติดตามช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับทิศพันธ์ด้วยนะครับแล้วก็จะได้ตัวเลขเด็ดๆไม่พลาดเลยเลขเนินสี่ร้อย นะครับคนถูกทั้งหมู่บ้านเลยนะครับคุณผู้ชมถูกเยอะมากนะครับงวดที่ผ่านมา หลังจากที่ปู่ได้บ้านใหม่ก็ คนถูกเลขเยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชมอ่ะ ไหนมีใครได้เลขเด็ดไหมเนี่ยงวดที่ผ่านมา มีเลขไหมเนี่ย จ้ะ
ไม่มีค่ะ
ใครได้ใครถูกบ้างงวดที่ผ่านถูกเยอะเนาะ
มันโตเต้มันติง
ถูกถูก ถูกแต่น้อย ถูกน้อย
ติงติงแต่ติงเล็กแต่มันติง
จ้องจ้องใหญ่เลยนะจ้องหาตัวเลขไม่ใช่อะไรล่ะคุณผู้ชม นี่ครับคุณผู้ชมนะครับไปดูบรรยากาศบันไดนะครับ แต่ว่าคาดว่าจะทำบันไดขึ้นหลังคาบันไดขึ้นด้วยนะครับนี่ครับนี่คือเนินสี่ร้อยนะครับคุณผู้ชมนะครับก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นสะพานบุญนะครับพี่ พี่ดาวันนะครับพี่ดาวันที่โอนทางทิศพันธ์มา ห้าหมื่น บาทต้องขอบคุณพี่ดาวันด้วยนะครับแล้วก็ นะครับหลายๆคนหลายๆท่านแต่ช่องอื่นทิศพันธ์ก็ไม่รู้นะครับโอนมาเท่าไหร่แต่ว่าทางทิศพันธ์ก็ ห้าหมื่นบาทนะครับแล้วก็พี่ดาวันจะมาทำ อ่า หลังคาบันไดลงมาด้วยนะครับนะพี่ดาวันนะครับได้บอกทิศพันธ์มาแล้วนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับ เป็นบุญเป็นกุศลทำให้ปู่นะครับเพื่อจะได้มีโชคมีลาภด้วยกันนะครับ ตรงนี้เขตชายแดนเลยนะพี่เนาะ ไกลมากนะมองไปข้างล่างก็จะเห็นทาง ไทยเขมรเลยนะครับมาไกลประมาณสิบกว่ากิโลเนาะจากหมู่บ้านขยองมา สิบสองโลนะแต่จำไม่ผิดนั่งรถมาจนเหนื่อย ก็จะเป็นป่าอย่างเดียวเด้อคุณผู้ชมนะครับไม่มีไฟฟ้าใช้หรอกครับป่าอย่างเดียวครับป่าล้วนๆเลยที่นี่นะครับป่าดงดิบ ป่าต้นไม้ใหญ่ๆนะครับป่าลึกนะครับเพราะ ท่านใดที่จะเข้ามาก็เข้ามายากเพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่ไม่ให้เข้าอยู่แล้วครับถ้าเรามาไม่ได้มาทำบุญนะครับอาจจะไม่ให้เข้านะครับ จะต้องผ่านด่านของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับถึงจะผ่านมาได้นะครับ จบคลิปนี้เนี่ยขอให้คุณผู้ชมนะครับไปขอพรนะครับรอยพระพุทธบาทด้วยกันนะครับเดี๋ยวพาไปดูครับ ครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมเยอะมากนะครับเฮงๆรวยๆสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม